สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปแอปหนึ่งนะครับที่ สามารถ เปลี่ยนการใช้ อินเทอร์เน็ตใช้ Facebook นะครับมาเป็นเงินนะครับ ที่ฝังอยู่ใน Google Account ของเรานะครับ ซึ่งเงินตัวเนี้ย เราสามารถนำไปซื้อสินค้าภายในเกมได้นะครับ หรือว่าซื้อแอปที่ต้องการ ที่ต้องใช้เงินนะครับในการซื้อนะครับ แอปนั้นชื่อ W นะครับ HAFF นะครับ นี่ครับเป็นแอปแรกนะครับ WHAFF แล้วก็ Reward นะครับ ชื่อตามนี้เลยนะครับ ซึ่งนี่การันตีด้วย 1 ล้านดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็ มีคน เรทแอปนี้ คือ ให้ความชื่นชอบแอปนี้ตั้ง 4.6 ดาวนะครับ เกือบ 5 ดาวนะครับ 170,000 คนนะครับ ซึ่งไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งแอปนี้ทำยังไงหลังจาก install เสร็จแล้วนะครับ เข้าแอปกัน WHAFF นะครับ นี่ ก็จะเป็น แอปที่ เราจะต้องหลักๆคือเราต้อง โหลดเกม โหลดแอปพวกนี้นะครับไปไว้ในเครื่องอย่างตัวนี้นะครับ Booyah Texas Poker นะครับ เราจะได้ 0.2 เหรียญนะครับ สำหรับการ install และก็ ทำ mission ต่างๆแต่ละวันนะครับ นี่ mission ต่างๆเล่นแต่ละวันน่ะ ก็ได้ 0.05 เหรียญละ แต่การเล่น การ install ต้องมาผ่านแอปนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ install เองนะครับ หมายถึงว่าไม่ใช่ install เองจากภายนอกนะครับ อย่างเกม Dart Arena ก็จะได้ 0.2 เหรียญนะครับ ซึ่ง นี่อย่างนี้ Castle Clash ก็จะได้ 0.05 เหรียญนะครับ ซึ่งในแอปเนี่ย มีเยอะมาก มีแอปให้เราเลือกให้เราลงเยอะมากนี่เห็นไหมครับ นี่ invite to share คือ อย่างช่องแรกเนี่ยแค่ชวนเพื่อนนะครับ ชวนเพื่อนแล้วก็เพื่อนเริ่มใช้นะครับ เราก็ได้ 0.6 เหรียญทุกวันแล้วลองเข้าไปดู นี่แค่ช่อง invite and share เฉยๆนะครับ นี่ อันนี้ บอกกันว่ามัน หลังจาก install แล้วนะครับ ให้เชื่อมต่อแอปด้วย ให้เชื่อมต่อแอปกับ Facebook นะครับ 1 การชวนเราจะได้ 0.01 เหรียญนะครับ 0.01 เหรียญนี่เท่ากับ ไม่ใช่ ตอนนี้ก็ประมาณ 32 บาทนะ ตีคิดง่ายๆก็ 30 บาทนะครับ 0.01 เหรียญ 0.1 เหรียญก็ 3 บาท ก็ 3 สตางค์ 30 สตางค์ครับ 1 การชวน 1 ชวน อันนี้แค่การชวนเฉยๆนะครับ ยังไม่อะไรนะครับ คือ invite เฉยๆ ส่งข้อความไป invite ของแต่ละคน แค่นั้นนะครับ แล้วถ้า เพื่อน โหลดมาและ install โปรแกรมนี้นะครับ แล้ว ใส่ account ใส่รหัสแนะนำของเรานะครับ มันมีแอปสนับสนุนเยอะมากเลยนะครับ โอเค อ๋อนี่เป็นแนะนำนะครับ แนะนำแต่ละ ว่าเราได้ยังไง ที่เราต้องทำนี่ เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ Notice ตรงนี้เป็น ข้อความแนะนำของเกม ตรงนี้บอกว่า เรา เงินเราเข้ามา กี่เหรียญทางไหนบ้างนะครับ มันมีช่องนึงเดี๋ยวนะครับ ตรง setting ไม่ใช่ put notify setting tutorial tutorial จะเป็นสอน อ๋อ เมื่อกี้นี่เอง คอมเมนต์เดี๋ยวนะครับ นี่จะเป็นบอกว่าที่หนึ่งคนที่ได้ที่หนึ่งตอนนี้นะครับ ranking ตอนนี้ 2,000 กว่าเหรียญแล้วครับ วันนี้ได้ที่หนึ่งตอนนี้นะครับ นี่กิจกดที่ตัวผมทำไม่ขึ้นเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ลองกดที่ Premium Pack ดู ไม่ขึ้น ตรงนี้ จะเป็นวิธีนะครับ เดี๋ยวผมกำลังหาอยู่ว่า ใส่ข้อมูลตรงไหน อ๋อ list ตรงนี้ Brave Frontier อ๋อ นี่เข้ามาหาแอปต่างๆนะครับ ซึ่งเห็น แอปจะเยอะพอสมควรเลยนะครับ Friend Invite เราเข้ามาดูที่ Friend Invite นะครับ อ๋อ ตรงนี้เอง พอเข้ามาครั้งแรกนะครับ มันจะแสดง มันจะหลังจากลิงก์ Facebook แล้วเนี่ย มันจะแสดงให้ใส่ Invite Code นะครับ ถ้าเราใส่ Invite Code ตามนี้นะครับ AK37733 นะครับ ผู้ใส่ คนใส่นะครับ ก็จะได้ 0.3 เหรียญทันทีนะครับ เข้าบัญชีเลย แล้วก็ ทางคนชวนก็จะได้ 0.3 เหรียญ ทันทีเลยเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ถ้าเรา สะสมเหรียญตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ มันสามารถเอาไปแลก นี่ Exchange เป็นอะไรก็ได้เป็น Xbox Live Gift Card หรือว่า PlayStation Store Gift Card นะครับ PayPal ก็ได้นะครับ หรือ Google Play Gift Card นะครับ ซึ่ง ที่เราต้องการก็คือ Google Play Gift Card นี่แหละครับ นี่ จ่ายออกได้หมดเลยนะครับ สมมุติว่าเรามี 10 เหรียญ เราจะจ่ายออก 10 เหรียญก็ได้นะครับ ก็ Pay out ไป มันจะมีขั้นตอนสำหรับการใส่Redeem Code นะครับ ซึ่งโค้ดตรงนั้นนะ เราเอาไว้ใช้เวลาซื้อของได้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวนี้สงวนสิทธิ์เฉพาะ Android OS เท่านั้นนะครับ สำหรับ iOS เนี่ย มีอีกแอปหนึ่งซึ่งผม ได้ทำการ สอนใช้ไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ ลองใช้กันดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หลังจากโหลด แอป WHF HAFF นะครับ Reward แล้วนะครับ ใส่ Invite Code AK37733 นะครับ แล้ว 0.3 เหรียญหรือว่า ประมาณ 10 บาทเลยนะครับ เข้ากระเป๋า ทันทีนะอย่างที่ผมได้ตอนนี้คือ 0.3 เหรียญ นะครับ แล้วก็ mission ของเราที่ต้องทำก็คือ เนี่ยครับ install แล้วก็ ทำ mission ในแต่ละวัน ซึ่ง mission ในแต่การเล่นในแต่ละวันเนี่ยก็จะได้ เหรียญไปตามนั้นนะครับ ก็ลองใช้กันดูครับ เงินฟรีไม่มีในโลกครับแต่ ช่องทางนี้ผมว่าง่ายสุดแล้วครับ ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ Invite Code นะครับ AK37733 นะครับ โอเค สวัสดีครับ